ไหวแล้วว่ะ
ช่างโชคร้าย
อุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมโน้ตแอ็ค สะเด็ด Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมจะมาปั่นมาป่วนมาแกล้งคนทั้งบ้านแม่งเลยวันนี้หลังจากที่ทุกคนบอกว่าอยากให้ผมแกล้งแบบแม่บ้างไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยกล้าแกล้งเท่าไหร่นะเอาจริงๆอ่ะกลัวโดนเขาด่าไหนๆก็ไหนๆแหละวันนี้ผมจะมาแกล้งคนทั้งบ้านเลยทุกคนต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไปเห็นคอนเทนต์มานะจากช่องพี่ออสเดอร์แมนนะครับต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่สนุกมากแล้วผมก็ชอบผมจะแกล้งเยี่ยวใส่คนในบ้านไว้ทุกคนเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อุปกรณ์นี้ไม่เยอะนะครับ มีน้ำเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะใส่อันนี้ให้มันดูสีเหลืองๆนะ ใส่คนเข้าไปนะครับ แล้วมาดูกันว่าคนทั้งบ้านจะเป็นยังไง จะปั่นจะฮาขนาดไหนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เราได้เป้าหมายแรกนะครับ นั่นก็คือแม่ผมเองนะครับ อยากโดนแม่ด่าครับน้องๆ ไป เอาอะไรแม่
ออกไป อยากเผาขยะ
โอ้ขยันเว้ย ทุกเย็นเลย
เผาขยะเนี่ยมันรก
มันเรามีห้องน้ำป่ะ
ก็ไม่ติดนี้
คนเข้าเหรอ เยี่ยวเหรอแม่
เอา เยี่ยวเพื่อนเยี่ยว
ปวดเยี่ยวไม่ไหวแล้วว่ะ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
ไป
เฮ้ยลูกทรพี
อะไรเนี่ย ยังไง ทำไมไม่ไปเยี่ยว บ้านไม่อยู่เลยไง ตาย
ปวดเยี่ยวอ่ะดิ
ดูดินะมันยังไงไม่ได้ลูกอ่ะ โอ้ มึงอั้นไม่ได้เลยไงเยี่ยวมึงอะโอ้ตายยุบไม่มีโอ้ตายยุบไม่มี ตายตายตายหมดเลยกู ดูนี่มันเยี่ยวใส่หลังแม่มันดูดินะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เยี่ยว
เป็นอะไรอ่ะ
แกล้งลูกโป่งลูกโป่ง น่ะผมบอกแล้วไม่อยากจะแกล้งแม่แม่ได้ไหมทุกคนคิดว่าเยี่ยวไง
คิดว่าเยี่ยวอ่ะดิ
แล้วเปียกเต็มเลย
เปียกหลังเลยเนี่ย
ไปอาบน้ำมันน้ำเปล่าไม่ใช่เยี่ยว บอกแล้วไม่อยากจะแกล้งแม่แม่ได้ไหมล่ะอยากโดนแม่ด่าครับน้องๆน่ะ
ไม่ได้เยี่ยว
บน
หาเรื่องให้แม่ด่า
เป้าหมายใหญ่ของผมนะครับอีบีนะครับ เราไปเยี่ยวใส่บีดีกว่านะอยากโดนมันด่าทุกคนไป โอ้ย มีใครเข้าห้องน้ำไหมวะบี
ไออิงออกแล้วยัง
ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
บ้านแม่ไง
บ้านแม่แม่ก็เข้าอยู่
รถ
ปวดเยี่ยวเนี้ย
ข้างนอกเลย
โอ้ย
ข้างครัว
ข้างครัวเลยเรายังไม่มืดเลยจะเยี่ยวได้ไงโอ้ยปวดเยี่ยว
โอ้ยใครเขาจะมาดู
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้ว
ปล่อยให้ไหล ไป
ไม่ไหว
อีน็อต มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ปวดเยี่ยว
อีน็อตมึงเยี่ยวรถกูทำไมอ่ะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เขาบอกว่าพี่ปวดเยี่ยวว่ะ
แล้วมึงไม่ไปเยี่ยวล่ะ
เอาก็มันไม่มีห้องน้ำ
โอ้
โอ้
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ก็ มันปวด
ไอ้ชิบหายไอแพดกูเปียกหมดเลย
โอ้ยปวดเยี่ยวอ่ะ
อะไรอะ เปียก โอ๊ย
เยี่ยวนี่มันขี้แรงจังวะ มองหาอะไร
กล้อง ถ่ายตรงไหน
นู่น
เอาชิบหายเพิ่งอาบน้ำนะเว้ยอันนี้อะไรเยี่ยวจริงหรือว่าอะไร
สปอนเซอร์
โอ๊ยมันเหนียวอ่ะเราเพิ่งอาบน้ำแกล้งแม่ดิ
แกล้งแล้ว
โอ๊ย ทรพี แม่ด่าปะ
รออะไรเล่า
โอ้โหกูสปอนเซอร์ต้องเข้าผมกูแล้วเนี่ย
พี่อยากแกล้งคนทั้งบ้านเลย
แกล้งใครอีกมึงเอาเยี่ยวมาจากไหนนักหนาเนี่ย
พี่นา สปอนเซอร์แกล้งพี่นาได้ปะ
เหนียวเนี่ยโอ้แล้วผม มึงไม่
นี่ช่วยพี่หน่อยดิ พี่จะแกล้งพี่นาใจเย็น
เออไปไปไหนก็ไปไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอให้ คุณจูมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเริ่มแผนการกันทุกคน
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลยค่ะสกินซิต้านะคะที่มาในรูปแบบซองนะคะ ก็คือตัวสีเหลืองนะคะ จะช่วยเรื่องให้ผิวขาวนะคะ กระจ่างใสนะคะ แล้วก็จะช่วยลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนนะคะ ทุกคนแต่ต้องบอกก่อนเลยนะ อันนี้ที่เป็นรอยอ่ะไม่ใช่สิวนะคะ แต่เป็นรอยที่บีไปฉีดหน้ามาเองนะคะ ทุกคนก็ใช้ตัวนี้แหละ มันก็ช่วยทำให้รอยอ่ะจางลงนะคะ ตัวสีส้มนะคะ ส่วนตัวสีส้มเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวนะคะ สิวผดสิวสเตียรอยด์สิวมันอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยลดเลือนนะคะ จุดด่างดำนะคะ สิวผดนะคะ รอยสิวรอยดำรอยแดงนะคะ รอยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ มันก็จะค่อยๆจางไปนะคะ ไอเทมนะคะของบีนะคะคือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ2ตัวนี้เลยเขาจะมีในรูปแบบซองแล้วก็รูปแบบขวดนะคะ หาซื้อง่ายมากนะคะ ตามเซเว่นวสัน หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาเลยนะคะ ทุกคนมีทุกที่เลยเพราะว่าตัวนี้ดังมาก คนนิยมใช้กันเยอะมากๆ เพราะว่าดีมาก 1 ซองคุ้มแล้วนะคะ พกพาง่ายนะคะ ราคาแค่ซองละ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะ อยากมีผิวหน้าที่ใสไร้สิวแบบนี้นะคะ ก็ไปหาสั่งซื้อได้นะคะที่เซเว่นนะคะวัสันนะคะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ หาซื้อง่ายมากนะคะ ในราคาแค่ซองละ 49 บาทเท่านั้นมี 2 ตัวนี้คือจบเลยค่ะ รอยสิวหายไม่เป็นสิว ผิวขาวกระจ่างใสนะคะทำให้ผิวหน้าเราดีด้วยนะคะ ทั้งเนียนทั้งใสแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปหาใช้กันนะคะ
Good morning teacher
เฮ้ยพี่นามาแล้ว
มาแล้ว มาช้าแต่มานะ เออ
ไหนอะหนังที่ว่าคุยกันเอาไว้ว่าจะดูว่าหนังใหม่อะ
จะดูหนังไหนอะหนังผีหนังอะไรอะ
เปิดเลยเปิดเลย
ดูหนังเก่าได้ไหม God of อะไรนะ
กอดวอเหรอ
God of War ได้ไหม
โอ้ยอันนั้นมันเกมเธอ นี่ปูรอเลยเหรอ
กูรอเลย
มันน่ารักไปอีกแบบ บี้ล่ะ มาเร็วดูหนังเลย เสร็จแล้ว
ว่าจะดูกอด วออะ
God of War ไง
หนังอะไร
เป็นหนังเก่าไงแต่ไม่เคยดู
กรีกพวกแบบ เทพเจ้ากรีกอะไรพวกเนี้ยพวกต่อสู้แย่งเมืองอะไรของเทพเจ้ากันนั่นแหละอันนี้ก็ได้ดูอะไรก่อนก็ได้น่ะ ได้หมด
อันนี้มีหนังอะไรมาใหม่ปะ
ต้องลองดู ซีรีส์ไม่อยากติดเลยอะติดแล้วมันติดหนัก
เออติดจริง
ไปไหนอะ
เดี๋ยวไป ถามเด็กๆข้างในก่อนจะดูเรื่องอะไร
หนังผีเหรอ Five Star ปะเนี่ย ไม่ใช่ Paramount Picture
ทุกคนครับตอนนี้ก็พี่นากับเจนมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มแผนการเอาลูกโป่งไปใส่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ เยี่ยวใส่แม่งเลยนะทุกคนเดี๋ยวดูจะเป็นยังไงนะทุกคนไป
A few moments later.
เรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร Gemini Man อะไรนะบิวว่ามันเป็นหนังมาแรง
ใช่ภาคไทยปะ
คิดว่ะนึกออกว่ะไม่แน่ใจ น่าจะบรรยายไทยนะภาษา อารันสมิธอีกแล้ววะโน้ตไอ้มันชื่ออะไรนะสมิธเนี่ยวิลสมิธ
วิลสมิธอารันสมิธมันนักบอล
นักฟุตบอลเนี่ยตลกไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย อะไรกันงุกงิกงุกงิก จะทำอะไรแอบทำอะไรกันอีกหรือเปล่าแต่ละเพื่อนอะ
ไม่มีอะไรก็นอนกินกันเฉยๆ
จะเอาอีกแล้วเหรอ
ซบไหล่กันอีกพูดจาไม่พอ
เอาใจปะ
เอาอกเอาใจ
พี่คิดอะไรเนี่ย
นี่หมกมุ่นนะเนี่ย
พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ
จริงโคตรหมกมุ่น
หมกมุ่นเนี่ยหมกมุ่น
และอิงก็อาบน้ำนานนานเองอาบน้ำเสร็จยัง เอง เองพี่ปวดเยี่ยวอาบน้ำเสร็จยัง
โอ้โหกระสุนเร็วกว่ารถไฟอีกเหรอ
หนังมันก็ทำไป
เกินเบอร์
เองปวดเยี่ยวอาบน้ำเสร็จยัง
ไม่ได้ยินหรอกนู่นเลยค่ะเยี่ยวข้างนอกเลยค่ะผู้ชายง่ายๆบวมอีก
เยี่ยวผิดที่เดี๋ยว บวมอีก
ลำบากไอ้บีอีก
เยี่ยวผิดที่มันจะบวม
ลำบากไอ้บีเนี่ยบีบอกไม่ชิน
เขาชอบอะ
บีบอกไม่ชิน
เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยนะ
เขาชอบ
เรื่องอย่างเงี้ยนะ number one เลยพี่อ่ะ
ยืนหนึ่ง
บีบอกว่าไม่ชินนะพี่ แต่ไม่แน่นะเว้ยพอไปเยี่ยวปุ๊บวันต่อไปพี่ออกไปยืนเยี่ยวอีกสี่หรือเปล่า ติดใจ
6.5 hours later.
เองโอ้ไม่ออกมาขี่วะปวดเยี่ยวเนี่ย
ข้างนอกโอ้โหจะมาอั้นทำไมเดี๋ยวก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
มี ปวดเยี่ยวอ่ะ
นอกบ้านไป
อย่างนอกบ้าน
ไม่เอาเดี๋ยวมันบวม
นี่ไงโผล่มาเนี้ยโผล่มาเนี้ย
บ้าเหรอ
ขวดนะพี่เอาขวดให้มันดิ
โอ้ยยัดไม่พอหรอก
นู่นไงตรงหลังบ้านนะก็หลังครัวเดินไปหลังครัว
ขวดเล็ก เหมือนขวดนี้ป่ะ เหมือนขวดนี้ป่ะมีขนาดเล็กเล็ก
เดินไปหลังครัวก็ได้
โอ้ยอิงไม่ออกมาสักทีวะ เองเสร็จยัง
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เองเสร็จยังเอง โอ้ยบีไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้ยบี
ว้าย
เฮ้ยพี่โน้ต
โอ้โหเต็มหัวมันอีน้อยเยี่ยวใส่หัวกูทำไม
เดี๋ยว
น้อยมันเยี่ยวใส่หัวกูทำไม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เยี่ยจริงอันเนี้ย
ไปเยี่ยวมาเลยอะ
โอ้ย อีไอยังไม่เยี่ยวใส่หัวกูเลยอะ
โน้ตไปเยี่ยวใส่พี่เขาทำไม
ก็มัน
อีโน้ต
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วทำไมไม่เยี่ยวตรงนู้น
อ๋อแล้วหลังบ้านก็มีไม่ลงไปเยี่ยวด้วยนะเว้ย
โอ้โห เยี่ยจริงเลยอันเนี้ย
เยี่ยวดูดิเต็มหมอนเลยเนี่ย
โอ๊ ย อ้าวเหี้ย
Wow.
โอ๊ย
ไม่เยี่ยวไม่สุดเหรอวะเยี่ยวปิดเยี่ยวปิดอยู่นั่นแหละ
เยี่ยวใส่กูทำไมเนี่ย กูต้องโกรธหรือกูต้องด่าหรือกูต้องทำตัวยังไงเนี่ย
โน้ตเอาแล้วดูจับ
โน้ตจังไรเนี่ย
เยี่ยจริง
โอ้โห
โน้ตเอาแล้วมาจับอะไรอย่างนี้ล่ะ
มันไม่ใช่แล้วประเด็นแล้วกูต้องไปล้างหัวที่ไหนเนี่ยแล้วห้องน้ำก็เต็มไอ้อิงออกจากห้องน้ำเลย
แล้วเต็มหมอนเลยเดี๋ยวไม่ได้นอนแล้วเนี่ย
โอ้ย อุ้ย
ไปเยี่ยว
เจนลุกออกมาไปนั่งทับเยี่ยวกัน
เร็ว
ไอ้
อีก
แล้วใครจะอันนี้
เดี๋ยว
พี่น้อยไอ้เองออกมาได้แล้ว
ไม่ใช่ละ หัวเหลืองใช่ หัวเหลืองใช่ โอ้โห ว่าแล้ว ใครจะมากล้าเยี่ยวรถหัวขนาดนี้วะตกใจหมดเลยอะ
ชิบหาย
แบบพุ่งมาต้องอยู่กองต้องหัวไปอย่างนี้เลยอะ
ไม่ได้ดูช็อตพุ่งว่ะ เป็นไงโดนตรงไหน
ไม่รู้หรอกมันถึงมันพุ่งลงมาอย่างนี้แล้วไง
ดีนะไม่เข้าปากอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
เออจริงอันเนี้ยโคตรเหี้ยจริงตกใจมันคิดอยู่เลยชิบหายแล้วเยี่ยวใส่หัวกูเลยอะ
ไอบีโดนแล้วไอบีโดนเต็มหลังอะ
เหรอ จริงเหรอโอ้โหเหี้ยจริงไงเนี่ยกำลังโดนพอแล้วแบบมันเปียกมันเยี่ยวใส่หัว
กำลังดูนะ
แล้วดมด้วยนะ ดมด้วยนะ
หนัก
เออใช่เพื่อความชัวร์ไง
หนักกว่า
ใช่เปล่าวะคือในใจคิดที่ว่ามันจะกล้าเยี่ยวใส่หัวกูเหรอ มันเยี่ยวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหัวหนูเปียกเลยอ่ะไว้หัวเขาเปียกเลยไม่ไหนไม่
ก็เลยรีบดมก่อน
ก็ด่า
ไม่ต้องไม่รู้เรื่องเราไม่เตือนกันด้วยนะที่นอนอยู่ข้างอ่ะ
ถ้าหนูโดนแล้วก็ต้องโดนด้วยกัน
โอ้โห
โอ้คนนี้เขาหาเพื่อนโดน
ไอ้นั้นนอน ไม่ใช่นอนนิ่งใช่หันมายิ้มแฮ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ไม่ก็ตอนแรกจะแกล้งแค่แม่กับไอ้บีแล้วก็ได้มีคอมเมนต์มาเยอะไงบอกอยากให้แกล้งวิชูบ้าง
โอ
ก็เลยไม่เป็น้ไรรอ
ยวิชูช่างเป็นผู้ที่น่าสงสาร
จริง
ก็เลยออกรอได้รอได้
โอ้ยก่อนออกจากบ้านตาขวากระตุก
ทำไม
มันต้องโดนอะไรแน่เลยโดนแล้วนอนเยี่ยวใส่หูยเปียกเลยเนี่ย
หายแม่งพรุ่งนี้ถูกหวยก็มัง
เออใช่สรรหาทำเนาะ
โอเคครับทุกคนกว่าจะเยี่ยวออกได้นะฮะถามความรู้สึกที่เยี่ยวใส่
แม่งที่นอนไม่ต้องนอนกัน
ใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ใครอยากให้แก้แค้นแอ็คสเด็ดคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวจัดให้หนักๆเอาจุกๆเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ